คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราออกจากแคมป์เราประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งพอดีนะครับ เราเดินจากเขา ที่เราพัก จนมาถึงณจุดนี้จะเป็นทาง เป็นป่าดิบชื้นหมดเลยนะครับ ลองลองแพนกล้องดูนะฮะจะเป็นป่าลักษณะนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นทางลงตลอดไม่มีทางขึ้นนะครับ ปัญหาของทางลงเขาก็คือว่ายิ่งเรามีสัมภาระหนักๆเวลาเราเดินลงมาเหมือนกับเราปะทะกับแรงแรงจีฮะคือมันจะทำให้สิ่งของมันมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วข้อเท้าเราก็จะรับน้ำหนักของตัวสัมภาระเยอะขึ้นทำให้ลงการลงเขาอ่ะเป็นเรื่องที่ยาก สำหรับผมคิดว่ามันยากมากนะครับ ตอนนี้ เราลงมาถึงครึ่งทางหรือยังนะครับ อ่า เราลงมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาพักเพื่อที่จะ ล้างหน้าล้างตาตรงลำธารตรงนี้ก่อนนะครับลำธารก็ใสสะอาดนะครับ มีปลาด้วย สามารถดื่มกินได้สบายๆครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ เราก็จะเดินทางต่อไปอีกนิดนึง ถ้ามีจุดเล่นน้ำได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกทีนึง โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเจอสถานที่ดีๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเก็บไว้อีกครั้งหนึ่งครับ